ชีวิตที่ไร้ซึ่งความท้าทายก็เปรียบเสมือนดอกไม้ที่ไร้สีสันนะครับถ้าชีวิตของเรามัน เต็มไปด้วยอุปสรรคปัญหาบททดสอบความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับ ที่ทำให้เรา ทุกข์ตรมขมไหม้นะครับ ให้เรามองว่าก็เปรียบเสมือนสีสันของดอกไม้นะครับ ถ้า ชีวิตของเราไร้ซึ่งสีสันมันก็จืดชืดน่าเบื่อนะครับ เรามองว่าสิ่งเหล่านั้นก็คือสีสันของชีวิต คือบทเรียนบททดสอบอุปสรรคปัญหาต่างๆถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผลักดันขัดเกลา พัฒนาศักยภาพของเราให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจะมองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ หรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ขึ้นอยู่ที่เราจะมอง แต่ถ้าเกิดเราอยากได้กำไรจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราใน ทุกๆวันนะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือมองเสียว่าเป็นสีสันของชีวิต เปรียบดั่งดอกไม้ที่ มีสีสันสวยงามหลากหลายมากมายชีวิตของเราก็